ปลาที่เนี่ยค่ะเราจะเลือกพันธุ์ปลาจาก farm มันจะได้ปลานิลที่ว่า โตเร็วอะค่ะโตเร็วแล้วก็กินกินดีแล้วก็ได้ปลาที่สันหนาตัวใหญ่อะค่ะถ้าหากเป็นปลาที่เป็นปลานิลหมันนะคะ อันนี้คือปลานิลแบบธรรมดาไม่หมันคือ คือสันเขาจะบาง เลี้ยงเลี้ยงได้แต่ว่าเขาจะโตอยู่แค่นี้ค่ะเขาจะไม่โตไปมากกว่านี้อันนี้อันนี้ ปลาที่มันเกิดเองค่ะเราก็เอาไปเผาไม่ได้แล้วมาแปรรูปอย่างเดียวคือทำห่อหมกค่ะเพราะว่าสันเขาบางตัวนี้จะเป็นปลาปลาจาก farm ค่ะเป็นปลาหมัน ปลาหมันนะ สันเขาจะหนากว่าตัวใหญ่กว่าเหมาะกับการเอาไปย่างหรือนึ่งมะนาวอะค่ะตัวนี้จะได้เนื้อเนื้อเยอะ ตอนเล็กๆเราดูรู้ไหมรู้ค่ะคือปลาหมันคือมันจะมาจาก farm เลยอะค่ะแต่ถ้าหากปลาไม่หมันคือมันจะเกิดเองอะไรประมาณนี้ค่ะไม่แนะนำให้เอาไปเลี้ยงในเชิงธุรกิจเพราะว่า ตัวสักประมาณประมาณสามขีดเนี่ยเขาเริ่มออกไข่แล้วเขาก็จะโตช้าค่ะเวลาไข่เนี่ยเขาก็อมไข่อยู่ พอเขาอมไข่นี่เขาก็จะไม่กินอาหารแล้ว อ่าตอนนั้นก็ผอมไป ใช้ไม่ได้